ขอจบงานทำแหวนพญานาคครับ เคลือบเรียบร้อยลงยาแดง อันนี้เป็นรูปพญานาค เอ้ย เป็นแหวน แหวนนิ้วก้อย ลงยาแดงประดับเพชรครับ นิ้วก้อยครับ สวยเลย เคลือบแล้ว ลงยาแดง นิ้วก้อย แป๊บนึงครับ สวยเลย โอเคครับ ขอจบงานทำแหวนพญานาควันนี้ครับ ลูกพญานาคนิ้วก้อย <laughs> ลูกของลูกพญานาคในไข่ <laughs> ครับ สั่งงานใน Shopee นะครับ ขอพักแล้วจบงานลูกพญานาค ลงยาแดงประดับเพชร สวยเลย เดี๋ยวจะมีทุกนิ้วเลย พ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองครับ ยังไงเจอกันงานอำเภอ